เฮ้ยเบาๆเบาๆ
แค่นี้เอง
แล้วเดี๋ยวเธอลืมเบรก ขาเธอลืมเบรกกดอยู่นั่นน่ะกดคันเร่งจนเบรก
เออ
ไม่หรอกนะ
นะ เบา
ฮะ ผมมันไอ้กดนิดเดียวมันไปแล้วอะ
เออมันพุ่งอ่ะเออ
มันแรงมากเลยมันพุ่ง
ไม่เพราะรองเท้าเธอยังไม่คุ้นรองเท้า
อ่ะฉันจะขับเบา
เออขับเบาๆ ไปตรงถนนข้างหมู่บ้านสะพาน
ๆโอ้ขับดีจะตาย เคยอยู่เมืองนอกมานะ จักรยานก็ล้มมาแล้ว ลงร่องรถไฟ <laughs> รถแถบเลี้ยวตกปั๊บ
เบรกมั่งเบรกมั่ง
มันนี่ไม่ได้เบรกนะแค่ปล่อยคันเร่ง มันไม่ต้องเหยียบเบรกเลย อ๋อเข้าใจแล้วเวลาพนักงานขับทำไมเขาจึ๊ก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  หาทำเป็น รถมีขับดี
เมื่อกี้ถ้าเราลดลงไปก็ถึงแล้ว
เออ
รอลุงไง มารับลุงเป็นคนดี ลองมาขับไหมล่ะขวัญเอ้ย
ลงเขาลงเขาเบรกหน่อยเบรกหน่อยเสียวอะ
ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะแค่ปล่อยมันก็หยุดแล้วอะ
ไปที่ไหนมา
ไหนอุ่นไอมังอยู่ไหน หน้าอุ่นไอมังใช่ไหม
แวะ
นี่เหรอ
ยังไปอีก
ผมจะไปชนคน ระวังคนเห็นนะ
เออผมไม่เห็นแล้วนะเนี่ย แว่นไม่ได้ใส่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ๋อต้น
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
แถวนี้เหรอตรงนี้เหรอ ยัง
ต้องมีรูปไอ้เนี่ย เนี่ย
เขาให้เราแวะถ่ายรูปใช่ไหม
เนี่ยดูจักรยาน
นี่แถวนี้
ต้องแวะฝั่งนู้น เข้าไป
ดูรถให้ฉันหน่อย
ได้อ่ะ เอาหันหน้าออกก่อนเบรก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 
เบรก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  ใจเย็นใจเย็น
ถอยหลังหน่อยนึง ตัว R ตัว R แล้วค่อยๆกดนะ ถอยหลังอ่ะกดคันเร่ง เบรกเบรก
ตลก
จอดตรงเนี้ยไหม จอดไงแล้วไปกินคาเฟ่ไง
เฮ้ยพอพอก่อน พอก่อนพอก่อน
อืมทำได้
เอาเบรกเบรก แล้วไปกินคาเฟ่
เธอจะไปไหนจะกลับรถ
ถอยหลังไง
ถอยหลัง
อืม
ถอยหลังจอดดีๆไง ตัว F
อุ่นไอมา ที่นี่ที่ไหนคะ
อุ่นไอมังจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุ่นไอมัง
อุ่นไอมาง
สปัน อุ่นไอมัง
ไม่สวยมาไม่ได้นะจ๊ะ
ไป ไป บ้านพักเขาอยู่ทางนู้นก็มี เห็นไหม เป็นหลังๆเป็นแบบเรือนไทย
อืม อืม
โอเคเลยตรงนี้
ดูสวยดี
เราไปถ่ายจากตรงนั้น
อืม อุ่นไอมางสะปัน จังหวัดน่านค่ะ
ตัวโตไป
เขาทำอะไรกันนะ เย็นใจเย็น
ค่อยๆหัก
อ่ะเนี่ยนะ
สปันวิว
ถ่ายไหม
ใช่
ใส่สี
ใส่ลุงเขาถ่ายของ
อันนี้อะไรเนี่ยบ้านพักเหมือนกันปะ
หน้ารีสอร์ทเราก็สวย
สวยที่สุดแล้วนะ
ตรงนี้สะพานใช่ไหมแต่เลยไปก่อน
เราไม่ถ่ายไปเนี่ย
ใส่ลุงถ่ายเลย เลยสะพานแล้วก็ เลยร้านขายของชำแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ
มีซื้อของฝากไหม ซื้อผ้าอนามัยกลับ
แล้วเดี๋ยวขากลับ
ซื้อเลยนะ
มาทำไม
เลยร้านขายของชำแล้วก็เลี้ยวสะพานมา เลยไป
ถึง
เลี้ยวซ้ายของมอไซค์นั่นแหละที่เลี้ยวซ้าย
เลยสะพานไปก่อน
โอ้ตายตายตาย
กำแล้วไปแล้ว
<laughs>
เนี่ยตรงเลี้ยวซ้าย
ไหนวะ
ที่มอไซค์ออกมาเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เอาจริงไง
อ๋อ
ห้ามขึ้นเนินไปนู่น
โอ้แล้ว
แล้วไปดูอะไร
ไปตรงสะพานไปชมวิว
มันใช่เหรอวะ
ใช
แล้วแคบ
มันอยู่ตรงนี้แหละค่อยๆ
เออจริงด้วยสวย
ก็โค้งขวาไปแล้วก็จะไปถึงออกตรงงา
โอ้ฉันเก่งเนาะ
ฉันจะบอกทางเก่ง
ๆเก่งเนี่ย
ฉันบอกทำเก่ง
เพื่อนเนี่ยช่วยเบรกเลยพี่
โค้งขวาไป ดูหมู่บ้านไงแล้วก็จะผ่านทาน้ำไปเรื่อยๆค่อยๆแล้ว
อ๋อ
ว้าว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 
ขับจนไปถึงสะพานนะแล้วก็พอ
อ๋อเนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ก่อนไหมล่ะ
ที่อะไรรีสอร์ท
ขับไปถึงสะพานมันมีที่ให้เรากลับรถไหมนะ
น่าจะมีแหละ
มี ไม่มีก็ถอยหลังยาว
เออเดี๋ยวฉันลงก่อนนะ
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่เดือดคาวนี่ไงเธอเนี่ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
ไหน อ้าวหยุดถ่ายก่อนรีสอร์ทอาจารย์ฉัน
เอ้ย เอาเบรกเบรกใส่เกียร์ธรรมดาไว้ก่อน
เดี๋ยวไปหาที่ก่อนไง ที่ดีๆ
ถ่ายตอนกลับถ่ายตอนกลับ
อ่ะโอเค แล้วตรงนี้อ่ะเนี่ยคืออะไรเนี่ย
นี่ไง มองมองมองวิวมองวิวสะพาน
รีสอร์ททั้งนั้นแหละ
ถ่ายแล้วเธอไม่ถ่ายให้ฉันล่ะ
ระวัง โอ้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 
ค่อยๆค่อยๆ
ไม่มันเป็นอย่างนี้แหละ จอดก่อน
มาปิดรถเครื่องด้วยจอด ใส่เกียร์อะไรจอดเนี่ย เออ
บ้านอะไร
อันนี้ชมหมู่บ้าน
พูดนี้อะไร
ฉันไม่ได้เลี้ยวขึ้นมาฉันไม่ได้เหวี่ยงฉันลงไป
แล้วเราพระมาใส่บาตรตรงไหน
ไม่มีพระ
พระมาเดินบาตรอ่ะ พูดตรงนี้ก็
ไอ้ สปันด
สวยทั้งนั้นเลยอ่ะดู
ี วิว
ต้องเลือกเอาสักตรง อันนี้ไงที่ฉันบอกว่าอยู่ข้างล่างไงอยู่ข้างล่างโค้งไง มันก็จะอยู่ริมน้ำอย่างนี้
อากาศ ของเรา เสียดายเนาะลงไปข้างล่างกัน
สะพานไม่อยู่ตรงไหนสักที่ไงยังไม่ถึง
เพื่อนฉันก็เป็นคนมาทำรีสอร์ทให้อาจารย์นะ
นี่ไงสะพานเจอละ
แต่ว่าตอนนี้พ่อเขาเสียชีวิตอยู่
เออ อยู่เขาให้ไปจอดบนสะพานถ่ายรูป
อ๋อ
แต่ เขา แล้วก็พอ
อ๋อ เหมือนแถวกลางเลยเนาะ
ทานหมอกทานอะไรนะ
ของผมอยู่โน่นครับ
อยู่ตรงไหนคะ อ๋อเดี๋ยวครั้งหน้ามาพักค่ะ
ทานข้าวก่อนได้ไหมวันนี้
เอ้ยเอ้ยระวังโอ้ยมีฟุตบาท
จอดตรงกลาง จอด
จอดกลางนี่เลยเหรอ
เออแล้วก็ถ่ายรูปถูก ไปอีกนิดนึงให้ไปถึงป้ายถึงป้าย
บังป้ายสิจอดแล้วเดินไป
เอาอย่าไป
อย่าไปถูฟุตบาทเขา
ไปไกลๆเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยเห็นไหมอะไรอยู่ข้างบนนู่นน่ะ อะไรสะพานบนยอดอ่ะ เบรกไว้ก่อนโอเคตรงนี้แหละเฮ้ย ถอยหลังเลยเนี่ย
แสดงว่าทางมันไอ้นี่เว้ย
จอดแล้ว
ไม่ไหลเว้ยมันต้องหาอะไรรองรถป่ะนี้
ได้ละ
ลองลงดิ ได้สิฉันดันไว้เนี่ยมันหนักทุกแก
มันไหล
ขึ้นไปอีกเข็นมันขึ้นไป
ไม่มันน่าจะเป็นทางเนินน่ะมันเลยต้องเนี่ยมันไหลเห็นป่ะ
เอาเยลขึ้นไปถึงตรงกลางสะพาน
มันน่าจะต้องหาอะไรรองอ่ะเพราะว่ามันเป็น
เธอหลบนะเธออย่าดัน เดี๋ยวฉันจะเดินหน้าเอง เธอพวกเธอถ่ายรูปไปเดี๋ยวฉันจะไปกลับรถมาก่อน
เบาๆเบาๆเพื่อน เป็นห่วงเป็นห่วง
อุ้ยตรงนี้อะไรนะเธอสวย อันนี้ฉันก็ดูนะ
คลองอะไรใช่ปะอ่าน
Time
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
Time
ไทม์อะไร
ถ้ำกลางถ้ำกลาง
ถ้ำกลางสปันอ๋อ
เดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปเอารถจอดไว้ ตอนแรกก็อยากถ่ายเหมือนกันตรงเนี้ย ไม่รู้จะเอายังไงนะเยอะไปหมดเนี่ย ดูมันดูมันดูมันมันจะไหลลงไหน ฉันจะไปถ่ายถ้ำกลางทางกลาง
<laughs> มันไหล
ดูพรุ่งนี้ขับพาลุงมาดูหน่อยได้ไหม
ได้มาขับรถมาที่กลางสะพาน
เออ
ก็ตอนออกจากเนี่ย
เออขับมากลางสะพานเนี่ย
เออ
บอกว่าไม่มีหลังคาฝนตกหรือแกจะมานั่งตรงนี้
เฮ้ยไม่เป็นไรได้เดี๋ยวจะเอาผ้าเช็ดพื้นใส่หัวก็ได้
<laughs> เดี๋ยวเป็นหวัดเหรอ
ตอนมากับไอ้เล็กก็อยากมาพักแถวนี้
นี่ถ้าไปพักกันบนนู้นก็ดีนะแบบสูงดีเนาะ น่าจะได้แบบว่าวิวอะ
มันเลือกไม่ได้ไงมันเยอะอุ้ย
แล้วเขาคือเขามารับใช่ไหม
อาทิตย์หายละเดี๋ยวเปียกเปียก ใครมารับอ่ะ เออใช่รถเขาจะมารับ
อืม
อ่ะไปได้จ้ะ
ดีเนาะ ไปนะ
ไปเลย
ไป
กินไอ้นี่ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนอย่าสะบัดฉันลงนะ
ไปนะ
ไปเลย
อืมฉันคล่องแล้วฉันไปคนเดียวฉันถอยปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดคล่องเลย
โอ้ยไม่ต้องปื๊ดป๊าดขนาดนั้น
เออเพื่อนอยากไปเบาๆ
เออเบาๆเบาๆ
ใจเย็น เพื่อนจะได้ชมวิวแบบสบายใจ
ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถ ชมวิว ที่หมู่บ้านสปัน
บาย เกลใจเวอ
แล้ว ก็
ร์
หมอกลอยละล่องเลย
เราถ่ายตรงนี้หรือยังเนี่ย
ว่า น่ารักมากทุกคน สวยงาม
กระตุกมันต้องกระตุกอ่ะ มันไม่กระตุกมันจะเร็ว
ถ้าจะขึ้นถนนนั้นช่วยบอกฉันด้วยนะฉันจะจับ
จ้ะ
เราก็ขับรถเลาะคลอง วิ่งตลอดแนวสองฝั่งเลย
ถ่ายฝั่งขวาให้หน่อยต้องใส่ ความปลอดภัยของเพื่อน
ใช่ค่ะ
นี่ถ่ายฝั่งนี้หน่อย
เนี่ยเหรอ
อืม
ถ่ายอยู่ อ๋อถ่ายรูป
กูเปียกฝนทุกคน